มาดูอีกแปลงครับ เสร็จอีกแปลงแล้วนะครับ มาเล่นอีกแปลงหนึ่ง ภาพอาจไม่นิ่งนะ ต้องขออภัยพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมเลย ว่าเดินนะครับ ครับก็คนตีหนูครับ เสร็จแล้วแปลงหนึ่งนะครับ น่าจะเกี่ยวขึ้นไปเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ เจมส์สายชิว Channel ก็ เดี๋ยวไปดูครับใกล้ๆครับ ก็จะเต็มอุ้มแล้วนะครับ อุ้มน่าจะ2 ตัน 5แล้วครับตัวนี้ ก็ยังอยู่กับซุปเปอร์นิววิเชียรนะครับ ไม่ใช่ไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับ เป็นรถเกี่ยวซุปเปอร์นิววิเชียรนะครับ ยังอยู่กับ รถเกี่ยวนี่นะครับ พากันชมยาวๆนะครับ อาจจะมี 2-3 คลิปนะครับ อาจจะลงไว้ให้ดูนะครับ แดดร้อนมากครับที่ปทุมเขตอยุธยา เครื่องยนต์ nissan ไม่มีเทอร์โบ แต่ว่า ก็เกี่ยว สบายมากครับ ดู รถไม่มีติดขัด ไม่มีติดคอ เครื่องก็ไม่โหลดไม่อะไรเลยนะครับ ผมก็พูดไปตามภาษาของผมนะครับ นี่ครับ ไม่ใช่เกียวดันนะครับ เป็นเกียวผุบโพนะครับ หน้าเกี่ยว3 เมตรนะครับเอาละ ขึ้นไปเกี่ยวข้าวแล้วครับ ข้าวจะเต็มแล้ว ก็ฝากพี่ๆคนขับและ2คนนี้ด้วยนะครับ ฝากถ้าเข้ามาดูก็กดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะครับ พี่แกก็คุยดีครับ อัธยาศัยดีมาก ก็ขอขอบคุณ ก็ ที่ปทุมรถเกี่ยวนี่จะติดตัวกระจายฟางกันทุกคันนะครับ เดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวข้าวไปเทใส่รถก่อน ก็คลิปนี้ก็ ดูกันพอหอมปากหอมคอนะครับ ซุปเปอร์นิววิเชียร รถเกี่ยวข้าว อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ปล่อยข้าวแล้ว เครื่องยนต์ไม่มีเทอร์โบนะครับ เป็นเครื่องยนต์ nissan นะครับ ก็เดิน 12 HP นะครับ ปั๊มน่าจะเป็นปั๊มมอเตอร์คายาบ้านะครับ น่าจะใช่แล้ว เลสทั้งคันนะครับ ใช้เลส ก็วันนี้มาแบบไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยจริงๆ ฝากพี่ๆน้องๆชาว YouTube ด้วยนะครับ กดติดตามช่องน้องใหม่ไปด้วย คลิปนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะครับทุกคน